การได้รับเกียรติมาสอนที่สถาบัน Finn เนี่ย หัวข้อที่ได้รับมอบหมายเนี่ยถ้าจะแปลเป็นไทย Destination Analysis เนี่ยคือการวิเคราะห์จุดหมายปลายทาง ทำไมมันเกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจ เพราะว่า Entrepreneur รุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของกิจการเยอะครับ การเลือกตั้งแต่ locations เรื่องของ condition ต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีการใช้ระบบวิเคราะห์มากมายนะครับ แล้วการที่เราจะเลือกที่ไหนเป็นจุดหมายปลายทางเนี่ย บอกได้เลยครับมันมีหลายปัจจัยมาก ไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียว ในการสอนครั้งนี้เนี่ยเราได้ใช้ระบบการทำวิเคราะห์หลายอย่างนะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่อาจจะกำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือเป็นสตาร์ทอัพด้วยซ้ำไป การบริหารเนี่ยมันมีหลาย คัมภีร์หลายตำรานะครับ แต่สำคัญเราคงไม่อยากบริหารธุรกิจที่ล้มเหลวนะฮะ Lesson learn ต่างๆที่ ผมเนี่ยได้นำมาเป็น case study เนี่ย ก็ทำให้น้องๆได้เห็นหลากหลายนะครับ จากจุดที่ไม่ได้เคยมองเห็น Pain point ของผู้ประกอบการก็ไม่เหมือน Pain point ของนักท่องเที่ยวนะครับ วัตถุประสงค์ของการเดินทางก็มีหลากหลาย ทำไมเราต้องเรียน Destination Analysis ทำไมเราต้องใช้กรอบในการวิเคราะห์เรื่อง SWOT Analysis หรือ PESTEL หรือว่า Product Life Cycles เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ ต้องเข้าใจว่าโลกมันขับเคลื่อนจาก globalization มาสู่ยุค VUCA World ตั้งแต่เราเผชิญโควิดนะครับ สถานการณ์แบบนี้นะครับที่มันเป็น crisis แล้วเราอาจจะต้องใช้ตำราหลากหลายตำรา เราไม่สามารถใช้ SWOT analysis อย่างเดียวได้ ซึ่งพูดถึงเรื่องของ strength weakness เรื่อง opportunities หรือ threat หรือเรื่องของ PESTEL analysis ก็มีการวิเคราะห์หลากหลาย ไม่ได้มองแค่เรื่องของโอกาส เรื่องของเอ่อเรื่องของภัยคุกคาม เรื่องของเอ่อความที่เราไม่มีเรามีข้อจำกัดหลากหลายนะฮะ PESTEL อาจจะมองเรื่อง politics economics เอ่อเรื่องของ social เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีมากมายหลากหลายได้ขับเคลื่อน บางธุรกิจก็ถูก disrupt ไปนะฮะ ทำไมเราต้องมาดูเรื่อง product life cycle tourist life cycles เพราะว่ามันมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่การ exploration นะครับ การสำรวจตั้งแต่พื้นที่ที่ยังไม่มีคนไปเป็น unknown territory การเข้าไป develop มี investment เข้ามานะครับ ไปถึงจุดที่เรียกว่า stagnation และไปจุดสุดท้ายครับว่าเราจะขึ้น หรือว่าเราจะลงจะเป็น decline เลยหรือเปล่า นี่แหละครับ การมีหลากหลาย tools การเข้าใจโดยใช้ tactics หลาย tactics เนี่ยเป็นวิชา Destination Analysis อย่างแท้จริงครับ ที่เราจะวิเคราะห์ได้ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในฐานะอดีตนักการทูตก็ยังเกี่ยวข้องกับวงการทูตอยู่ ในฐานะที่ปรึกษาบริษัทต่างๆ มากมายหลายบริษัทก็ยังมีโอกาสทำด้านนั้นอยู่นะครับ แต่ล่าสุดที่ได้ไปช่วยงาน Bidding ครับ โคราช Expo สองพันยี่สิบเก้า นะครับ ยกตัวอย่างเคสนี้ให้น้องๆที่มาเรียนคอร์สนี้ว่า เอ๊ะถ้าเราจะต้องเป็นเจ้าภาพในฐานะ host เนี่ยเราต้องเตรียม Facility อะไรบ้างนะครับ เรามี SWOT Analysis ยังไง เรามีการวิเคราะห์การเมืองซึ่งมีการเปลี่ยนแปลง ขนาดไหนในถึงอีก ห้าสิบเก้า เดือนต่อจากนี้นะครับ เรื่องของโซเชียล เรื่องของ local people ทุกมิติมันถูกวาง strategy ไว้หมด แต่คนที่จะเข้าใจได้เนี่ยต้องศึกษาให้ถึงแก่นแท้ครับ ผมยกตัวอย่างนี้เพราะว่ามันเป็น game changer จากการเปลี่ยนพื้นที่ที่ยังไม่มีใคร เป็นเขาเรียกว่า exploration state เลยนะฮะ ไปถึงจุดที่จะมีคนมา สี่ ล้านคน แต่สิ่งสำคัญครับที่เราได้เรียนรู้ในหลักสูตรนี้คือว่าเรื่องของ sustainability ครับทำยังไงให้มันยั่งยืนเป็น growth เป็นการเติบโต นะครับ ไม่ใช่แค่มีคนมากลับไปแล้วก็ทิ้งความเสียหายนะครับ ความเจ็บปวด pain point ให้กับ local people นี่แหละครับสิ่งที่น้องๆได้มาเรียนในหลักสูตรนี้จะเห็นสถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงที่ทันสมัยครับ ไม่ได้เอาเหตุการณ์เก่ามาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่ง ย้อนกลับไปอีกกรณีหนึ่งของภูเก็ตเอ็กซ์โปซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสในการต้อนรับคณะกรรมการนะครับ เหตุการณ์โคราชกับภูเก็ตนี่คนละ case study เพราะว่าภูเก็ตมีทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนนะครับ ในเรื่องของ โรงแรม ในเรื่องของท้องที่ในเรื่องของชายหาดนะครับ แต่ว่าเราโปรโมทเป็นเรื่องของ Hubs ในเรื่องของ Wellness แต่ของทางโคราชเนี่ยเราโปรโมทในเรื่องของพืชสวนโลกนะครับ เห็นไหมครับ Purpose ของการปักหมุดเนี่ยมันต่างกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ การให้คนท้องถิ่นมีส่วนร่วม แล้วก็การที่ทำให้เขาเติบโตอย่างยั่งยืน เราคงไม่อยากเห็นนะครับว่าหลังจากเสร็จงานแล้วโรงแรมร้าง สถานที่จัดงานไม่มีใครไปเยี่ยมอีก นี่แหละครับ Destination Analysis ทำให้เราเข้าใจว่า Circle ของการเติบโตยั่งยืน การเกิดขึ้นตั้งอยู่และยั่งยืนนะครับ มันคือเทรนด์ที่เราต้องศึกษาครับ